โรงเรียนลาลิลูขอประกาศ งานพรอมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนรอคอยวันนี้มานาน โดยเฉพาะเพื่อนรักสองคน เรนโบว์แพตตี้และดาร์กแมรี่ กลิ่งออกแล้วทุกคน มาเรียนหนังสือกันได้ แพตตี้และแมรี่มาถึงเวลาโรงเรียนพอดีเป๊ะ สวัสดีค่ะคุณครูแฮร์ริสันเชิญนั่งจ้ะสาวๆครูขอแนะนำนักเรียนคนใหม่นะจ๊ะ เขาชื่อว่าแซมมิเชล เขามาจากแอริโซนา สวัสดีนะทุกคน ฉันชื่อแซม งั้นผมขอนั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ นี่ชอบนักเรียนคนใหม่มา <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ห้ามคุยกันในชั้นเรียนนะรู้ไหม มาทบทวนกันว่าเมื่อวานเราเรียนอะไรไป ครูจะเริ่มสอบเลยนะ <laughs> ครูล้อเล่นนะเรามีนักเรียนใหม่มาวันนี้ ครูก็เลยจะให้ทุกคนเขียนเรียงความว่าทำอะไรมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โอ้โห สาวๆ เขียนเสร็จเร็วจังเลย ส่วนแซม นายกำลังจะทำอะไรเหรอ แพรรี่ ซ่อนไว้นะ แมรี่ รู้หรือเปล่า แซมขอฉันออกเดทอะอ๋ออย่างนั้นเหรอ ดีใจด้วยนะเพื่อนรัก ยังไงก็อย่าลืมนัดที่เรานัดกันไว้ในช่วงสัปดาห์นี้นะ ได้เลย แล้วเจอกันนะ ทำชุดจากกางเกงขาสั้นเก่าๆ แค่เสกเวทมนต์ดาร์กแมรี่ของเราก็ได้เสื้อผ้าใหม่แล้ว สวย เสื้อผ้าเก่าๆแบบนี้สไตล์ฉันเลยนะ ฉันน่ะชอบอะไรฉีกๆขาดๆ อืม ง่วงนอนจังเลย ดื่มกาแฟดีกว่า และซองกาแฟเป็นสิ่งที่เราต้องการ ตัดมันออกมาอ๋อขอบใจนะ แมรี่เธอช่วยเอากรรไกรแล้วก็ได้มา ดูสิกรรไกรมันตัดแล้ว <laughs> นี่เวทมนต์ชัดๆเลย ทีนี้แค่เอาเชือกร้อยเข้าไปในถุงของกาแฟ เราก็จะได้กระเป๋าสุดแนวมาแล้วล่ะ แมรี่มาที่สวนสาธารณะวันนี้เพื่อมาอ่านหนังสือ ที่นี่หนาวจริงๆเลย แล้วหนังสือนี่มันก็เศร้าอะเอ้ยฉันคงจะร้องไห้แล้วล่ะ และแล้วก็มีสัตว์ตัวน้อยมาหาแมรี่อ้าวแมวน้อยนี่นา <laughs> หัวมันติดเข้าไปในกระเป๋าอะ โอ้แมวน้อย อย่าดิ้นนะอย่าดิ้น เดี๋ยวก็ตกหรอกโอ้เจ้าแมวน้อยมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ <laughs> แกเนี่ยน่ารักจริงๆเลยเออฉันเจอเพื่อนใหม่แล้ว มากับฉันมา มาทำกระเป๋าให้แพรรี่กัน ร่างทรงกระเป๋าในกระดาษแข็ง แล้วก็วาดอีกทีบนกระดาษโฟม จากนั้นก็ตัดแล้วก็ติดกาว ติดขอบข้างๆ แล้วก็สายจับ กระเป๋าเนี่ยจะปิดด้วยแม่เหล็กแบบนี้ ของทุกอย่างก็จะปลอดภัย แล้วก็ตกแต่งด้วยสไลซ์ของเลมอน อร่อยจุง เราจะใส่ขวดน้ำแล้วก็กระจกลงไป ไอเทมสุดฮอตแบบนี้จะทำให้ fashionista ของเรา happy โอ้วันนี้ลาลิลูคาเฟ่น่ะคนเยอะจังเลยฮะ ทุกคนน่ะมาเพื่อดื่มกาแฟแล้วก็น้ำเย็นๆจากคาเฟ่นี้ ดูสิ ทุกคนกำลังคุยกันสนุกสนานเลยอะ และนี่คือแพรรี่แล้วก็แซม ดูเหมือนว่าแมรี่ก็บังเอิญมาที่คาเฟ่นี้เหมือนกัน แพรรี่บังเอิญจังเลยนะ งั้นเรามานั่งด้วยกันดีกว่า นั่งข้างนอกนี่ดีจังเลยนะ เธออยากจะดื่มอะไรไหม ค่ะ อยากได้ไอศครีมแล้วก็โดนัทอะ ได้เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ในกระเป๋าของฉันน่ะใส่ของได้เยอะเลยนะ รู้สึกว่าหน้ามันแล้วปะแป้งซะหน่อยดีกว่า เอ๊ะหน้าฉันดูเป็นไง อยากกินขนมหน่อยมะ ขอโทษที่ให้รอ มาแล้วจ้ามาแล้วอันนี้จะแมรี่ โดนัทของเธอแล้วก็นี่ไอศครีมโคนนะ ฉันบอกแล้วว่าคาเฟ่เนี้ยดีที่สุดเลย ช็อกโกแลตโดนัทของฉันก็น่าอร่อยมากๆอ่ะ <laughs> มันตกแต่งด้วยแมงมุมยักษ์ด้วยนะ เรามาทำโดนัทกันดีกว่านะ ปั้นโดนัทจากดินเบา ปั้นให้เป็นรูปโดนัท แล้ววางโดนัทบนจาน จากนั้นเราจะตกแต่งด้านบนด้วยเยลลี่ แล้วก็ใส่ powder sugar จากนั้นก็ dark chocolate ตกแต่งจุดสุดท้ายด้วยแมงมุมยักษ์ <laughs> แมรี่ต้องชอบแน่ แพรรี่เองก็อยากจะกินของอร่อยเหมือนกันนะ ทำโคนไอศครีมจากดินเบา ระบายสีขาว วันนี้เรามีไอศครีมวานิลา แล้วก็ตกแต่งท็อปปิ้งด้วย glitter แล้วโรย sprinkle แล้วก็ลูกปัดให้เหมือนเชอร์รี่ อืม น่ากินจัง แพตตี้น่ะชอบของหวาน เธอจะต้องชอบไอศครีมนี้แน่เลย ระบายสีให้เป็นสีสายรุ้ง จากนั้นเราก็จะตัดแผ่นโฟม ตัดให้เป็นวงกลมขนาดใหญ่กว่ารูนะ กรีดเล็กน้อย จากนั้นก็ดัดลวดให้เป็นรูปไม้เท้า เสียบเข้าไปในรูเลย ตกแต่งตรงนี้ด้วยลูกปัด ว้าวโลกนี้ดูสดใสจริงๆเลย แพตตี้ ฝนจะตกงั้นเหรอพกร่มมาด้วยอ๋อใช่ ฝนตกพอดีเลยโอ้โอ้แมรี่เธอเปียกหมดแล้วนะนั่นน่ะเฮ้อฝนตกหนักเลยโอ้สวยแล้วฉันไม่ได้เอาร่มมาแบบนี้ทุกๆคนน่ะรีบกลับบ้านก็เลยไม่ทันมองแมรี่นะสิเฮ้ยชุดฉันเสียหมดแล้วโอ้ยตายสิ perfect สุดๆเลยฉันต้องไปที่สวนสาธารณะแล้ว แพตตี้และแซมก็ยังเด็กกันอยู่ล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าฝนไม่เป็นอุปสรรคเลยนะ ฉันขอโทษนะไม่อยากรบกวนแต่ว่าชุดฉันมันเปื้อนหมดแล้วเอ้ยช่างมันเถอะฉันอยากจะนั่งตากฝนตรงนี้แล้วกันนะแมรี่เดี๋ยวให้ฉันช่วยนะ เรามาทำร่มให้กับเธอกัน นำลวดมาพันรอบตะเกียบเพื่อทำเป็นโครงร่ม ใส่ถุงขยะเข้าไป เออไม้มันดูเก่าจังเลยอะขนาดถุงขยะก็ยังเป็นรูเลย มีร่มแบบนี้ก็ดีกว่านั่งตากฝนนะนะ แดเนียลเพื่อนของแมรี่ก็ผ่านมาพอดี ไงแมรี่เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย คือฝนมันตกนะจะไม่มีร่ม เอานี่ไปสินะ เอาไปเถอะ เออไม่รู้สิ แต่ว่าแล้วแล้วเธอล่ะถ้าจะเปียกฝนเอานะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปด้วยกันเลยดีกว่ามะ แพตตี้แล้วก็แซมกลับบ้านอย่างปลอดภัย พวกเราจะต้องเตรียมตัวสำหรับงานพรอมคืนนี้ นำสายผ้ามาแบบนี้เราจะทำช่อดอกไม้ให้กับแมรี่ ตกแต่งด้วยใบไม้และดอกไม้ ติดกาวร้อนลงไป ที่สำคัญจะต้องระบายสีให้เหมือนชุดเธอ เธอจะได้ชอบไง แมรี่กำลังเตรียมตัวเพื่อไปงานพรอมเฮ้ยฉันต้องทำอะไรหลายอย่างเลย นี่แมวน้อย อย่าทำให้บ้านรกเชียวนะ ฉันต้องทำผมซะหน่อยแล้ว หวีผมซะหน่อยนะอ้ายพันกันเต็มไปหมดเลยหวีและหวีอีก มาใช้ผ้าหนาๆแบบนี้เพื่อทำเป็นชุด พับแบบนี้ แล้วก็ติดกันเลย ว้าว ชุดของเราเสร็จแล้ว ฉันจะต้องเป็นราชินีแห่งงานพรอมแน่ๆ ตกแต่งคอด้วย choker ที่มีคริสตัล ว้าว ชุดที่มีหางแบบนี้ทุกคนจะต้องตื่นตะลึง กระจกจ๋า จงเสกชุดของฉันมาให้หน่อยนะ ชุดไหนที่ควรจะใส่ไปงานพรอมดีนะ และแล้วกระจกวิเศษก็เสกชุดของเธอภายใต้หมอก สวยจริงๆเลยชุดเนี้ย สวยยิ่งกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย ขอบใจนะ สวยมากๆเลย โอ้มีใครมานะ สักครู่นะคะ เพื่อนของเธอที่ชวนเธอไปงานเต้นรำได้มอบดอกนี้ไว้ให้เธอสวมใส่ ดูแล้วเหมาะกับเธอมากๆเลย ฉันจะต้องเป็นดวงดาวแห่งงานพรอมนี้ แพรรี่ได้เวลาใส่ชุดใหม่แล้ว วาดร่างตุ๊กตาลงไป จากนั้นก็เอามาเทียบบนผ้า เราจะต้องใช้สองชิ้น วางทับกันในด้านหลัง จากนั้นก็กลับด้านออก ชุดดูสวยสง่ามาก ทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่งแล้ว ทาสีทาเล็บ glitter ลงบนดอกกุหลาบ แล้วก็ติดลงไปที่ริบบิ้น ทีนี้กำไลดอกกุหลาบก็ติดไว้ที่แขนของแพรรี่ และนี่คือของขวัญจากแซม เราจะไปงานเต้นรำด้วยกันนะ และนี่คืองานพร้อมที่ทุกคนรอคอย งานพร้อมได้เริ่มขึ้นแล้ว วันนี้เราจะมาประกวดชุดที่เด่นเลิศในงานพรอมและคนที่เต้นได้แดนซ์กระจายที่สุดค่ะ ขอต้อนรับคู่แรกของเรา แมรี่และแดเนียล และปรบมือต้อนรับคู่ที่สองแฮดดี้และแซม ขอบคุณค่ะ เราได้ให้คะแนนชุดทั้งหมดแล้ว พวกคุณทุกคนทำได้ดีมาก เรามา dance กันดีกว่า ดีเจขอเพลงหน่อยครับ ทั้งสองคู่เต้นรำกัน อ๋อ ดูสายตาที่จ้องกันสิ ขอบคุณครับ พวกคุณทั้งหมดเต้นรำได้สง่ามาก แต่ว่าแมรี่และแดเนียลนั้นเต้นรำได้ดูดีมาก ขอปรบมือให้กับแมรี่ราชินีแห่งการ dance และแพทตี้ราชินีแห่ง outfit ด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองด้วยนะครับ ทุกๆคนดูสนุกกับงานนี้มากเลย แต่ว่างานพรอมเนี้ยยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าเราเน่ะยังต้องปาร์ตี้กันทั้งคืนเลย <laughs> อย่าลืมกดไลค์หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วอย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง ลาลิลู เรามีไอเดียสนุกๆเกี่ยวกับตุ๊กตาอีกเยอะเลย